สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะรอบที่สามเนาะเอฟ
โอ้ก็ได้เธอแปดถุงคุณเด้อ
ซี นะแม่มาต่อยอย่าเอาไปรอบละถุงนะ ส่วนมากเจ้าจะเอาไปรอบละถุงนี่ รอบนี้เอาไปสิบนะฮะ
แปด
แปดบ่ อ๋อนี่นะพี่น้อง
สี
รอบ
่
รอบสามนะครับรอบแรกเอาไป เอาไปกี่ถุงรอบแรก
สี่ห้า
เออรอบแรกห้ารอบสองแปดรอบนี้ก็แปด
เงินเซ็นเขาขาย
เออ อ้าว
เส้นขายยางเลย
เซ็นขายยางได้เขาจะขายยางเก็บยางขาย
ขายพรุ่งนี้บ่
อืม
อ๋อ
ขายโลด
ไป
เงินเต็มก็แปดสิบเหมือนเดิม
รอบสามนะแม่เนาะ
เงินเซ็นก็แปดสิบบาทคือเก่าจะถุงแล้วเนี่ย
อ๋อโบเจอบัวก็ได้สอง
อืม
เขาก็บอก
นี้ไม่ได้อันนั้น
เงินเส้นซื้อๆเด้อราคาเก่าเด้อบ่
เจ็ด
มันก็รู้แล้วดูละห้า
เจ็ดเลย
อืม
ร้อยหกสิบบาท
โอ้ไอเดียก็ไม่รู้ต้มอะไรเนาะ
มีปลาเป็นตัวตัวต้มขี้ปลากินหมา
แค่ก็เฮ้อห้าเฮ้ออี
ดี
อืมรอบสามนะครับพี่น้อง
มีปลาเป็นตัวตัวเต็มถังน้ำแข็งต้มกินขี้มันบ่
ไป
กินขี้ปลาก็พอว่ะ เขาก็กินพอขี้นั่นนะ
ค่ะ
ไม่ได้ไปกับเขาบ่
อานี้ไปหาคำได้ไปเฮแท็กซี่เที่ยว
เนาะพี่น้องก็ขายปลานะเราไม่เห็นเงินนะ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าเอาไปทิ้งที่ไหนนะ <laughs> ไปรอบสามนะครับพี่น้องไปแล้ว นู่น อ่ะส่วนพวกเราเนาะก็นอนพักผ่อนก่อนนะครับ
เออ
อ่ะนี่แม่ยายก็ กำลังทำ เป็นถุงเป็นถุงเนาะถุงละหนึ่งกิโล
เอามือจะทิปเดียวเราขายมือ
นะครับ
ทีนี้มือแล้วก็เอาตัวนี้กินไปเลย
ยังไรอยู่เนาะ
นี่
เอามือสิบทั้งกับสิบห้า
ส่วนป้าก็
ขายไม่ได้มันเหลือเนี่ยไปไว้
ป้ารอบสองนะฮะรอบนี้น่าจะได้ผ่านบ้านกกอกนะครับ อรอบที่ผ่านมา
ผ่านผ่านบางคน
นะไม่ผ่านบ้านกกอกเลยนะฮะไม่ถึงบ้านกนบุญนะครับ อืม
มันไปนี่คนมาอีก
อืม
คนมาจะหายนะ
นี่ครับพี่น้อง
ชื่ออะไร
มันปลานี่ มันไม่มีมันนะทุกท่าน
ฮะ
มันเป็นเนื้ออันนี้
ปลาเป็นเนื้อ
มันหลายหัวนะเหมยไม่แม่นะเผาเอาท่านมันไหน
อร่อย ไอ้ผามว่าโอ้ยไอ้หลายหลาย
มันหาเจอมีเหาะคือเดียวคนนะล่ะลูก
เห็นว่าน้องควายเราเวียนม่วนก็มาเลย
โอ้โอ้เรื่องกะ
ไปเชื่อมองมันนั้นกับพี่ขึ้นไปดังไฟยี่เลย พี่นุ่มบน
เขาไม่ลงไปปิงป่ากันคือลูก
อ่ะ ก็ รอลุ้นนะครับพี่น้องว่า ไม่ใช่รถล้มหรอบ่ ได้ยินเสียงบื้นโลด ไปดูก่อน โอ้สมุนก็อยากจะไปนะฮะ เอฟ ซี เมื่อสักครู่เนาะ ตอนที่ผม นะออกไป เอาข้าวนะนะ ไปรับข้าวนะที่ลุงวิทย์เอามาเนาะรถยนต์จอดไว้ด้านนู้นนะใช้รถ รถไถเนาะ ผมเห็นกบนะฮะทุกท่าน หูกบก็กบน้อยๆเนาะ เท่านิ้วโป้ นะ นิ้วโป้มือนะ เอฟ ซี ก็ กำลังจะใหญ่นะ โอ้ได้การเลยเราไปก้านกบน้อยกัน นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปส่องกบน้อยเนาะก็ยังไม่ได้ลงไปดู นาเลยนะฮะ เอฟ ซี เนาะ มาถึงก็ ยังยุ่งกับปลาอยู่นะครับผม ก็ เดี๋ยวค่อยลงไปดูเนาะ นี่ ข้าวก็ไม่รู้จะเอาไว้ที่ไหนเนาะเพราะว่าบ้านเรานี่ไม่ไม่มีราวข้าวนะฮะ โอ้ หกกระสอบ รถผมนี่น่าจะบรรทุกได้ยี่สิบกระสอบ สบายนะครับผม เนาะก็ทดสอบความแข็งแรง ของ การเชื่อมเหล็กของผมนะฮะ ทุกท่านว่ามันจะ แข็งแรงหรือเปล่ามันจะอยู่หรือเปล่าเนาะ นะ <coughs> อย่าให้ขายหน้าขายตาเด้ออีก ไม่นานก็จะได้ไป รับจ้างบรรทุกยางเนาะ อ้าวคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆก็แล้วกัน นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ